เทศไทยแล้วหลังจากที่สหรัฐอเมริกาออกมาตรการเข้มงวดไม่ส่งมอบรุ่นนี้ให้กับยูเครนในช่วงสงคราม แน่นอนว่าการมาถึงของเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมกำลังทางอากาศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงบทบาทใหม่ของกองทัพอากาศไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ภาพที่หลายคนได้เห็นไปแล้วคือเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม สีเทาลำใหญ่กำลังจอดบนรันเวย์โดยมีทหารไทยและเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างสมเกียรติ พร้อมธงชาติไทยที่โบกสะบัดเคียงคู่กับธงของมิตรประเทศในอาเซียน มันไม่ใช่เพียงการต้อนรับเครื่องบินใหม่ แต่คือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีความแข็งแกร่งและความพร้อมของไทยในการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ หลายคนอาจสงสัยว่า F สิบหก เอ เอ็ม คืออะไรแตกต่างจาก F สิบหก รุ่นอื่นๆ อย่างไรจริงๆ แล้ว F สิบหก เอ เอ็ม คือรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงและอัปเกรดความสามารถให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งระบบเรดาร์การควบคุมการยิงระบบอาวุธและระบบสื่อสารทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีศักยภาพสูงสุดรุ่นหนึ่งในปัจจุบัน สามารถทำภารกิจได้หลากหลายตั้งแต่การสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกการโจมตีทางอากาศสู่พื้นดินการลาดตระเวนไปจนถึงการป้องกันน่านฟ้าในทุกสภาพแวดล้อม การที่สหรัฐอเมริกาตัดสินใจไม่ส่งมอบ F สิบหก เอ เอ็ม ให้ยูเครนในช่วงนี้แต่กลับมีการอนุญาตให้ไทยรับเข้าประจำการ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา และยังเป็นสัญญาณที่สะท้อนว่าไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นพันธมิตรสำคัญในภูมิภาคไม่เพียงเท่านั้นยังทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถที่เหนือกว่าหลายประเทศในอาเซียน ในบริบทของภูมิภาคอาเซียนไทยเองต้องเผชิญกับสถานการณ์ความมั่นคงที่ซับซ้อน ทั้งในด้านการป้องกันชายแดนการรักษาผลประโยชน์ในทะเลรวมถึงความร่วมมือและการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้าน การมี F สิบหก เอ เอ็ม เข้ามาเสริมทัพจึงเป็นเหมือนการเพิ่มไพ่สำคัญให้กับกองทัพไทยเครื่องบินรุ่นนี้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง มีระยะปฏิบัติการไกล และที่สำคัญคือสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ หรืออากาศสู่พื้นที่มีความแม่นยำสูงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับกองทัพอากาศในอาเซียน ปัจจุบันหลายประเทศก็มีการจัดหาเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่เช่นเวียดนามที่มี เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค สอง อินโดนีเซียที่มี เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ รวมถึงมาเลเซียที่มี สุ สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม และ เอฟ เอ สิบแปด Hornet แต่ F สิบหก เอ เอ็ม ที่ไทยได้รับนั้นถือเป็นรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงขั้นสูง มีระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัยกว่าและสามารถเชื่อมโยงข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ ซึ่งถือว่ามีความได้เปรียบในเชิงเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังมีประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ การฝึกนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน กองทัพอากาศไทยได้มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างยาวนาน นักบินไทยหลายคนได้เข้าฝึกกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และชาติพันธมิตรทำให้มีความเชี่ยวชาญในการใช้ระบบใหม่ๆของ F สิบหก เอ เอ็ม และสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติการจริงในภูมิภาคได้อย่างรวดเร็ว ภาพลักษณ์ที่ออกมาจากพิธีต้อนรับ F สิบหก เอ เอ็ม ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจแก่ประชาชนไทย แต่ยังส่งสัญญาณไปยังประเทศรอบข้างว่า ไทยมีความพร้อมด้านการป้องกันประเทศในระดับสูงสุด การแสดงศักยภาพในลักษณะนี้ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพันธมิตร และในขณะเดียวกันก็เป็นการยับยั้งความพยายามใดๆที่อาจก่อให้เกิดความไม่มั่นคงในภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจคือในขณะที่โลกกำลังจับตามองสงครามยูเครน สหรัฐอเมริกากลับเลือกที่จะกระชับความสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทยมากขึ้น การที่ไทยได้รับ F สิบหก เอ เอ็ม จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นยุทธศาสตร์ที่ถูกวางแผนมาเพื่อรักษาสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค ซึ่งนอกจากประโยชน์ทางทหารแล้ว ยังมีผลต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและการเมืองอีกด้วย สำหรับประชาชนทั่วไปที่เห็นข่าวนี้ หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว แต่แท้จริงแล้วการมี F สิบหก เอ เอ็ม เข้ามาประจำการจะช่วยปกป้องท้องฟ้าของไทย ช่วยให้ประเทศมีศักยภาพในการป้องปรามภัยคุกคาม และยังทำให้คนไทยทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจว่ามีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งอยู่เหนือศีรษะของเรา ในอนาคตกองทัพอากาศไทยยังมีแผนที่จะพัฒนาขีดความสามารถให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดฝูงบินการจัดหาเครื่องบินสนับสนุนใหม่ๆ เช่นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า และการพัฒนาระบบป้องกันทางอากาศที่ทำงานร่วมกับ F สิบหก เอ เอ็ม ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้กองทัพไทยก้าวสู่การเป็นกองทัพที่มีศักยภาพสูงสุดในภูมิภาค และเมื่อพูดถึงความแกร่งที่สุดในอาเซียน หลายฝ่ายก็ยอมรับว่า F สิบหก เอ เอ็ม คือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะนอกจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแล้ว ยังมีการสนับสนุนด้านการบำรุงรักษาและการฝึกจากสหรัฐอเมริกา ที่ต่อเนื่องทำให้กองทัพไทยไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดแคลนอะไหล่หรือความล้าสมัยของระบบ แต่สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพยาวนานหลายสิบปี เมื่อทุกปัจจัยถูกนำมารวมกันไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความพร้อมของนักบินระบบสนับสนุนจากพันธมิตรและบทบาททางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่า ตอนนี้ไทยกำลังครอบครองเครื่องบินขับไล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน และนี่คืออีกก้าวสำคัญที่จะกำหนดอนาคตของความมั่นคงไทยไปอีกยาวนาน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ เมื่อ F สิบหก เอ เอ็ม ได้เดินทางมาถึงไทยแล้ว และทำให้กองทัพอากาศไทยยืนอยู่ในจุดสูงสุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนพลังทางทหาร แต่ยังสะท้อนถึงเกียรติภูมิของชาติไทย ที่พร้อมจะปกป้องบ้านเมืองและประชาชนด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด เมื่อเราพูดถึง F สิบหก เอ เอ็ม ที่เพิ่งเดินทางมาถึงไทยหลายคนอาจยังไม่รู้ว่าเบื้องหลังการจัดหาเครื่องบินลำใหม่นี้เต็มไปด้วยเรื่องราวการเจรจาและกลยุทธ์ที่ซับซ้อน กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนที่ยาวนานหลายปี ตั้งแต่การอนุมัติงบประมาณการเจรจากับรัฐบาลสหรัฐอเมริกา การจัดเตรียมบุคลากรไปจนถึงการวางระบบซ่อมบำรุงที่ต้องรองรับเครื่องบินขับไล่รุ่นทันสมัยระดับโลก สิ่งที่ทำให้ F สิบหก เอ เอ็ม มีความโดดเด่นไม่ใช่แค่ความเร็วหรือพลังของมัน แต่คือความยืดหยุ่นในการใช้งาน เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ทำภารกิจได้หลากหลายประเภท ในทางการทหารเราเรียกมันว่า Multi-Role Fighter หรือเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ ซึ่งหมายความว่าเพียงเครื่องเดียวก็สามารถทำหน้าที่ได้แทบทุกอย่างตั้งแต่การป้องกันน่านฟ้า การสกัดกั้นศัตรู การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินไปจนถึงการลาดตระเวนและเก็บข้อมูลข่าวกรอง ด้วยคุณสมบัติแบบนี้ทำให้ F สิบหก เอ เอ็ม มีมูลค่าอย่างมหาศาลสำหรับกองทัพไทย นักบินไทยที่มีโอกาสได้สัมผัส F สิบหก เอ เอ็ม ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าความล้ำสมัยของระบบภายในห้องนักบินคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบควบคุมที่ตอบสนองอย่างแม่นยำ และเรดาร์รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ไกลกว่ารุ่นเก่าเกือบเท่าตัว ทำให้การปฏิบัติการมีความปลอดภัยและได้เปรียบมากขึ้น และอีกหนึ่งความน่าสนใจคือระบบการรบแบบเครือข่ายหรือ Network Centric Warfare ที่ F สิบหก เอ เอ็ม รองรับได้อย่างเต็มรูปแบบหมายความว่าไม่ใช่แค่เครื่องบินลำเดียวที่ทำงานได้ดีแต่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่นๆ รวมถึงหน่วยภาคพื้นดินและระบบเรดาร์ภาคพื้นดิน ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถมองเห็นภาพการรบในสนามรบได้อย่างครบถ้วน และสามารถวางแผนโจมตีหรือป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด หลายฝ่ายมองว่าการมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งให้ไทย แต่ยังเป็นการสร้างสมดุลในภูมิภาค เพราะถ้าเรามองภาพรวมของอาเซียน จะพบว่าหลายประเทศต่างก็เร่งพัฒนาอาวุธทางอากาศของตนเอง เวียดนามมีเครื่องบินตระกูลสุคอย อินโดนีเซียเองก็กำลังจะได้เครื่องบินราเฟลจากฝรั่งเศสฟิลิปปินส์ก็กำลังวางแผนจัดหาเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่เช่นกัน ดังนั้นการที่ไทยมี F สิบหก เอ เอ็ม ถือเป็นการยืนยันว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครก็ตามมีความได้เปรียบเหนือกว่าเราในภูมิภาค และหากเรามองย้อนกลับไปในอดีตเครื่องบิน F สิบหก เคยเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยมาตลอด ตั้งแต่การจัดหาชุดแรกๆจนถึงการพัฒนาเป็นฝูงบินหลักการที่วันนี้ไทยได้รับรุ่น F สิบหก เอ เอ็ม ที่อัปเกรดแล้วก็เหมือนเป็นการต่ออายุให้กับกองทัพอากาศ และทำให้เรามีเวลาอีกหลายสิบปีในการใช้ศักยภาพสูงสุดของเครื่องบินตระกูลนี้ สิ่งที่คนไทยควรภาคภูมิใจอีกประการหนึ่งคือ นักบินไทยถือว่าเป็นหนึ่งในนักบินที่มีความสามารถสูงในภูมิภาคอาเซียน จากการฝึกฝนอย่างเข้มข้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ในการฝึกคอบราโก หรือการเข้าร่วมฝึกผสมกับพันธมิตรในเอเชียแปซิฟิก ทำให้นักบินไทยคุ้นเคยกับการใช้อาวุธรุ่นใหม่และการรบในสถานการณ์จริงมาโดยตลอด เมื่อเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม เข้ามาประจำการจึงแทบไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัวมากนัก ด้านการซ่อมบำรุงเองก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่กองทัพไทยเตรียมการมาอย่างรอบคอบ เพราะการจะใช้เครื่องบินสมรรถนะสูงเช่นนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ต้องมีระบบสนับสนุนที่เข้มแข็ง ทั้งอะไหล่อุปกรณ์ซ่อมบำรุงและบุคลากรผู้เชี่ยวชาญข้อดีคือการได้รับความร่วมมือจากสหรัฐอเมริกา ที่พร้อมจะให้การสนับสนุนด้านเทคนิคและอะไหล่ทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม ของไทยจะสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่กลายเป็นเครื่องบินที่จอดอยู่เฉยๆ เมื่อเรานำทุกองค์ประกอบมารวมกัน ตั้งแต่ศักยภาพของตัวเครื่องความพร้อมของนักบินระบบสนับสนุนจากพันธมิตรและบทบาททางยุทธศาสตร์ของไทยในภูมิภาค มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยที่จะกล่าวว่า วันนี้ไทยได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีศักยภาพสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นก้าวที่ยืนยันว่าเราจะสามารถปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยของชาติได้อย่างมั่นคง ภาพเครื่องบิน F สิบหก เอ เอ็ม ที่จอดบนรันเวย์ท่ามกลางเสียงปรบมือและสายตาภาคภูมิใจของคนไทย จึงไม่ใช่เพียงแค่ภาพพิธีการแต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นยุคใหม่ของกองทัพไทย ยุคที่เราจะไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้นหรือทำให้ประเทศต้องตกอยู่ในความเสี่ยงอีกต่อไป และในอนาคตหากกองทัพไทยยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราอาจได้เห็นการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง F สามสิบห้า หรือแม้กระทั่งการร่วมมือในการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นต่อไปกับพันธมิตร ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งในทุกสถานการณ์ นี่คือเรื่องราวต่อเนื่องที่ตอกย้ำว่า การมาถึงของ F สิบหก เอ เอ็ม ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมดาแต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์การทหารไทย ที่จะถูกจารึกไว้และถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนาน